ข่าก็ตามนะคะ เดินขยับตัวลำบาก ปวดนานหลายเดือนได้ลองใช้ยามามากมายแต่ก็ยังไม่ดีขึ้น ที่วันนี้ได้ลองทาน Halyn Canxi แล้วเพียงวันละ1แก้วเท่านั้นนะคะ 10 วันปุ๊บเนี่ยอาการบวมปวดตามข้อนะคะ หายไปเลยแล้วก็กินดีนอนหลับสบายมากยิ่งขึ้นด้วย ถ้าใครทาน 30 วันนะคะ อาการเคลื่อนที่หรือว่าความยืดหยุ่นของร่างกายเนี่ยก็จะง่ายมากขึ้นค่ะ และถ้าทานต่อเนื่องถึง 3 เดือนนะความเจ็บปวดทั้งหมดจะคลี่คลาย ไม่มีอาการเจ็บปวดอีกต่อไปค่ะ ร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีความสุขสบายมากยิ่งขึ้นด้วย ยานะคะ ด้วยทองคำ4ประการของ Halyn Canxi ค่ะ สินค้าของแท้ 100% แก้ปัญหากระดูกและข้อได้ครบถ้วนนะคะ ภายในเวลาเพียง 1-3 เดือนค่ะ และไม่มีสารพิษใดๆค่ะ แถมไม่มีอาการปวดท้องหรือท้องผูกด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงและมีคุณภาพชัดเจนเช่นนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ของรี่นะคะ ก็ใช้ได้ไปอย่างยาวนานเลยค่ะ อย่างแน่นอนมากๆ แล้วก็ไม่เพียงแก้ปัญหากระดูกและข้อเท่านั้นนะคะ แต่ยังป้องกันการเกิดซ้ำอีกด้วยค่ะทำให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีร่างกายเคลื่อนไหวคล่องตัวนะคะ สุขภาพดีเที่ยวได้ทุกที่ วันนี้เชื่อได้เลยค่ะ หลังจากใช้ Halyn Canxi ประจำนะคะ เพียง 1-3 เดือนเท่านั้นกระดูกและข้อต่อของคุณจะแข็งแรงขึ้นอย่างแน่นอน ไม่มีอาการปวดหรือชาที่แขนขาอีกต่อไปค่ะ โดยเฉพาะคุณนะคะจะรู้สึกสบายตัวไม่ต้องกังวลเรื่องปวดหลังปวดข้ออีกต่อไปแล้วค่ะ วันนี้ใช้ Halyn Canxi เป็นประจำนะคะ รับรองได้เลยว่าเที่ยวข้างนอกสบายใจแน่นอนค่ะ ฟังร้อยครั้งไม่เท่ากับทดลองด้วยตัวเองเพียง1ครั้งนะคะ โดยผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ค่ะ รับประทานการรับประกันจากแหล่งกำเนิดนะคะ เอกสารครบถ้วนและประสิทธิภาพชัดเจนค่ะทำไมไม่ลองใช่ไหมล่ะคะ ใครที่มีอาการปวดข้อปวดหลังหรือปวดเข่านะคะ แนะนำเลยนม Halyn Canxi ตัวนี้ค่ะ สามารถทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของคุณไว้นะคะ เพื่อที่จะสั่งซื้อ Halyn Canxi ได้ทันทีค่ะ เพื่อช่วยให้อาการปวดนั้นดีขึ้นและสามารถสั่งซื้อ Halyn Canxi ในไลฟ์สดของลี่วันนี้นะคะ บอกเลยว่าได้รับส่วนลดถึง 35% พร้อม combo set ค่ะ นั่นก็คือซื้อ 3 แถม 1 ซื้อ 4 แถม 2 และซื้อ 5 แถม 3 นะคะสำหรับใครที่ซื้อเป็นลังนะคะ แบบ 10 กล่องก็ประหยัดไปทันทีสุดๆเลยถึง 7,000 บาทนะคะ โปรโมชั่นนี้สุดคุ้มแล้วก็น่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ ไม่มีราคาไหนที่ดีไปกว่านี้แล้วนะคะ และสำหรับการจ่ายเพียง 1,000 บาทเพื่อฟื้นฟูร่างกาย รับรองว่ากระดูกและข้อของต่อของคุณนะคะจะแข็งแรงขึ้นอย่างแน่นอน ทิ้งหมายเลขโทรศัพท์ของคุณไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ